สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันอังคารที่ 8 เดือน 7 ปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตโซกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเราโดนเทไป 7 จุดค่ะ แต่ก็ยังดีหน่อยที่ยังไม่หลุด 1,100 จุดลงมานะคะ ขอเริ่มต้นดัชนีเซ็ต100ของเราด้วย Advance ค่ะ 284 บาท เมื่อวานนี้บวกไปวันนี้ก็โดนเทนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ยังเกาะอยู่โซนแนวต้านโซนนี้นะคะ Next Station ถ้าผ่านไปได้ก็ 290 300 ต้นๆ ในระยะสั้นของเราจะยก high ไปได้ไหม รอลุ้นงบค่ะ 320 บาท New High ที่เราให้กันเอาไว้ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว หลุด 270 บาทมาเมื่อไหร่นะคะ เข้าแก๊ปของเราเลย 230 บาทโซนนี้ยินดีมากๆ ถ้าจะลงมารับเราอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้ AEON โดนเทนิดนึงค่ะ 94 บาท แต่ก็ยังไม่ได้หลุดทำ new low นะ แต่ทรงนี้ไม่แน่ค่ะ 90 บาท แล้วก็ 80 บาทของเราก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ แนวรับสำคัญ แล้วก็อมตะค่ะ 14 บาท 10 สตางค์ยังโดนเทเหมือนกัน เขาเนี่ยพยายามจะผ่านด่านเนี่ยขึ้นมาให้ได้แล้ว 17 บาทแนวต้านโซนนี้ขึ้นไปให้ได้แล้ว แต่ยังมาไม่ถึงเลยค่ะรอบนี้ แล้วก็โดนเทลงมาด้วย Next Station ก็หันหัวทิ่มลงมาที่เดิมค่ะ 11 บาทโซนนี้นะคะสำหรับอมตะยังไปต่อไม่ได้เลยค่ะ AOT วันนี้ก็โดนเทมาทีละนิดเหมือนกัน 30 25 สตางค์ค่ะทุกคน นี่ยังปริมๆอยู่นะคะ ยังไม่หลุด หลุดมาเมื่อไหร่ก็ที่เดิมของเรา 28 บาทโซนนี้นะคะ แต่ถ้าไปต่อ next station ต้องผ่านด่านเนี่ย 30 บาทขึ้นมาแตะโซนนี้ให้ได้ ที่เขาย่ำอยู่กับที่เนี่ย 38 ถึง 40 บาทต้นๆนะคะสำหรับ AOT ยังไปต่อไม่ได้ค่ะ ส่วน AP ก็ยังหันหัวทิ่มลงมาเหมือนกัน 6 บาท 35 สตางค์ 3-4 วันติดแล้วนะคะ next station 5 บาท 80 ถึง 6 บาทต้นๆ หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ โอ้โห เขาก็ทำให้เราเห็นแล้วนะ นี่แหละค่ะ วันที่ 23 มิถุนา5บาท 60 worst case เราให้อยู่ที่ประมาณ 3 บาทถึง 4 บาทต้นๆนะคะสำหรับ AP ในรอบนี้ แต่ถ้าจะไปต่อเนี่ย เขาต้องผ่านด่านที่ 7 บาทขึ้นมาแตะที่ 8 บาทโซนนี้ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะคะในระยะสั้นจะไปต่อได้หรือเปล่า ส่วนออโรราวันนี้โดนเทนิดหน่อยค่ะ และก็บ้านปูยังชะลออยู่ที่เดิมนะคะ BBL ค่ะ 143 บาท 50 สตางค์ก็ยังถือว่ายังไม่ได้วิ่งนะคะ สมใจเราอยู่นิดหน่อยค่ะทุกคน ถ้ารอบนี้ไปต่อไม่ไหวเราก็ยินดีที่เดิมเนาะ 135 แล้วก็ 128 130 บาทค่ะสำหรับ BBL ส่วน BCH ค่ะ วันนี้ชะลอนิดหน่อย 13 บาทนะคะ ในความชะลอก็ยังอยู่กรอบล่างค่ะทุกคนกำลังจะมุ่งหน้ามาแตะแนวรับโซนประมาณ 12 บาทต้นๆโซนนี้แล้วนะคะ ยังรออยู่ว่าจะลงมาต้นรอบอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลค่ะ ส่วน BCP ยังไม่ผ่านด่าน 30 บาทนะคะ วันนี้โดนเทมาเหมือนกัน BDMS ก็ชะลอค่ะ สังเกตดู BCH BDMS ชะลอ แล้วก็รวมถึง BH ด้วยค่ะ ยังไม่หลุดนะคะ ยังชะลออยู่ รอดูพรุ่งนี้จะลงหรือเปล่านะคะ ส่วน BLA ค่ะ แต่แนวต้านโซนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 16 บาทค่ะ Next Station แนวต้านถัดไปก็อยู่โซนนี้เนาะ 18 บาท แล้วก็ด่านสำคัญ 21 บาทโซนนี้จะยกหายไปได้หรือเปล่านะคะสำหรับ BLA ค่อยๆ บวกมา ทีละนิดนะ วันนี้ BTG ชะลอนะคะ BTS บวกมานิดหน่อย CBG บวกมา1บาท75 สตางค์ค่ะ ปิดเขียวเต็มแท่ง แต่ในความบวกก็ยังมาไม่ถึงแนวต้านโซนนี้นะคะ 60 บาท ที่เคยเป็นแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้านด่านสำคัญ จะไปต่อได้หรือเปล่านะคะสำหรับ CBG รอดูงบด้วยเนาะ วันนี้ CENTEL บวกเขียวขึ้นมาค่ะทุกคนหลังจากที่ชะลอมานิดหน่อย นี่แหละค่ะ 3-4 วันนะคะ บวกเขียวมาแล้วแตะแนวต้านโซนนี้ค่ะ ที่เคยเป็นแนวรับเดิม 27-28 บาท Next Station อยู่ที่ประมาณ 33 บาทโซนนี้นะ แล้วก็ด่านวัดใจอีกรอบหนึ่งที่เคยเป็นแนวรับโซนนี้ค่ะ 40-42 บาทจะยกไฮไปได้หรือเปล่าสำหรับ CENTEL รอลุ้นนะคะ ต้องผ่านด่านนี้ขึ้นมาแตะแนวต้านโซนนี้ให้ได้ก่อน 33-34 บาทเนี่ย แล้วก็ส่วน Com7 ค่ะ แตะแนวต้านโดนเทนิดหน่อย CPO ก็โดนเทเหมือนกัน CPF โดนเทมานิดนึงนะคะ 21 บาทค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ก็แหย่ขามาแล้ว ทีนี้รอลุ้นค่ะ หันหัวทิ่มลงมาแล้ว จะทำโลแค่นี้แล้วไปต่อหรือเปล่านะคะสำหรับ CPF Delta วันนี้ยังเกาะอยู่โซนแนวต้านที่ 108-110 บาทของเราค่ะ ยังไปต่อไม่ได้นะคะ รอก่อ volume อยู่ค่ะ นี่อาจจะเป็นกระจุกนี้ก็อาจจะเป็นได้ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ส่วน EGCO ค่ะ บวกมานิดหน่อย Global ก็ยังชะลออยู่นะ รวมถึง GPSC ด้วย กราฟหลุด 40 บาทมาแล้ว ขอดูหน่อยแหยกขามาเท่าไหร่ไม่ได้แหยกขามาเท่าไหร่เลยค่ะทุกคน แค่ 39 บาท 75 สตางค์ปิดแดงเต็มแท่งเท่านั้นเอง แต่รอบนี้สังเกตดูเขายังไม่ผ่านด่าน 42 บาทขึ้นไปนะ 2 รอบแล้วพยายามจะวิ่งต่อ ทีนี้เรารอลุ้นค่ะ จะหลุดมาแตะที่ 37 35 แล้วก็ 30 บาทต้นๆโซนนี้ต้นรอบให้เราหรือเปล่านะคะสำหรับกราฟในรอบนี้ ส่วนกันกุลวันนี้ชะลอนะคะฮาน่าบวกส่วนนิดหน่อยค่ะ 20 บาท 90 สตางค์หลังจากเมื่อวานเนี่ยบวกขึ้นมาเหมือนกันนี่ 21 บาท 50 แต่วันนี้ถึงแม้ว่าจะบวกแต่ก็กระโดดล่มลงมานะ มาแตะอยู่โซนประมาณนี้ค่ะ Home Pro ยังชะลอค่ะ วันนี้ IRPC อยู่โซนนี้ ส่วน KBank ก็ยังอยู่โซนนี้ค่ะ สังเกตดูเซตเราโดนเท แต่ว่าหุ้นใหญ่หลาย ๆ ตัวนี้ชะลอนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดนหนักก็ตามรวมถึง KCE ด้วย KKP ก็ยังอยู่โซนนี้ค่ะ KTB 21 บาท 60 สตางค์ก็ยังอยู่โซนนี้ KTC เช่นกัน LH ก็ยังอยู่นะคะทุกคนแต่ MK บวกมานิดหน่อย 17 บาท 70 สตางค์ค่ะ นี่แหละค่ะ บวกขึ้นมานิดนึงนะคะ Next Station ก็รอลุ้นค่ะ ด่าน 19-20 บาทโซนนี้จะยกไฮไปได้หรือเปล่าสำหรับ MK ในรอบนี้นะคะ ส่วนมิ้นท์ค่ะก็บวกขึ้นมาเหมือนกัน 24 บาท 10 สตางค์แต่ก็ยังไม่ผ่านด่าน 24-25 บาทโซนนี้ขึ้นมาแตะโซนนี้นะ 27 บาทนะคะ แล้วก็ด่านสำคัญโซนนี้ค่ะ 30 บาท จะยกไฮไปได้หรือเปล่าสำหรับมิ้นท์ในรอบนี้เนาะ OR ค่ะ 11 บาท 20 สตางค์ก็ยังชะลออยู่เหมือนกันถึงแม้ว่า จะบวกก็ตามนะคะแต่ในความบวกเนี่ยคือหันหัวทิ่มลงมานะ วันนี้ก็หลุดลงมาอีก 10 บาท 80 สตางค์ค่ะทุกคนไม่แน่ไม่ไกลเกินเอื้อม แนวรับ worst case ของเรา 8 บาทต้นๆ โซนนี้นะคะสำหรับ OR สำหรับ OSP วันนี้ก็ชะลอนะคะ 15 บาท 40 ปตทก็ยังอยู่ที่เดิมสผบวกสวนมานิดหน่อย แล้วก็ GC ยังเกาะอยู่โซนนี้นะคะ หลังจากแตะแนวต้านก็โดนเทเป็นเรื่องปกติเนาะ QH ยังอยู่โซนนี้ แล้วก็หุ้นราชก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะทุกคน ยังไปต่อไม่ได้แล้วก็ยังไม่หลุดลงมาเท่าไหร่ แต่หันหัวทิ่มลงมาเนี่ย เราก็ยังรออยู่นะว่าจะลงมาแตะอยู่ที่ worst case 18ถึง20 บาทเราหรือเปล่า RCL ค่ะ หลังจากที่มาแตะแนวต้านที่ 28 บาทก็ยังชะลอนะคะ next station ยังให้ที่เดิม 30 บาทโซนนี้ค่ะ จะไปต่อหรือเปล่า เพราะว่ารอบนี้ทำโลแค่โซนประมาณ 25 บาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็บวกเขียวเป็นอาทิตย์แล้วนะคะบวกเขียวเต็มแท่งด้วยสำหรับ RCL ค่ะ สวัสด์หลังจากที่โดนเทลงไปลึกวันนี้ก็บวกมานิดหน่อยค่ะ โซนนี้เนาะ 17 บาทนะคะ แนวต้านในระยะสั้นๆ ค่ะทุกคน next station อยู่ที่ 20 บาทโซนนี้ แล้วก็หลายด่านมากๆที่จะต้องเจอนะคะ รวมถึงด่านนี้ด้วยเนาะ 27-28 บาทโซนที่เขาเป็นแนวรับเดิมแล้วก็หลุดลงมา 2 รอบนี่แหละค่ะ เราจะให้เป็นแนวต้านด่านสำคัญจะยกไฮไปได้หรือเปล่าสำหรับสวัสด์เนาะ SCB ค่ะ 118 บาทยังเกาะอยู่โซนนี้รวมถึง SCC ด้วยนะคะ แสนสิริก็ยังชะลอนะคะ แล้วก็ศุภาลัยโดนมานิดหน่อย 14 บาท 70 สตางค์ค่ะทุกคน รอลุ้นนะคะ รอบนี้จะหลุดลงมาแตะที่เดิมโซนนี้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าพยายามจะยกไฮแล้วแต่ยังมาไม่ถึงโซนนี้ค่ะ นี่ยังมาไม่ถึงนะคะ รอลุ้นรอบนี้จะยกไฮหรือว่าจะหลุดทำ new low ต่อนะคะสำหรับศุภาลัย แล้วก็ STGT ค่ะ ยังเกาะอยู่โซนแนวรับกรอบล่างอยู่ติดล้อบวกมานิดหน่อยทิสโก้ก็ยังอยู่โซนนี้นะ ส่วน TLI วันนี้ถึงแม้ว่าจะบวกเขียวแต่ก็ยังชะลออยู่เหมือนกัน 4-5 วันแล้วนะที่อยู่ในกรอบนี้ Next Station ก็ยังเป็นแนวต้านเล็กๆ 11 แล้วก็ 12 บาทอยู่นะคะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวรอบนี้ หลุดมาเมื่อไหร่ก็ 9 บาทโซนนี้ค่ะ 8 บาท แล้วก็ตั้งต้นใหม่ 6 บาท 50 สตางค์เช่นเคยนะคะสำหรับ TLI วันนี้ TOP ก็ยังชะลอเหมือนกันนะ ขอดูหน่อยแหย่ขาหรือว่าชูแขนไปหรือเปล่า วันนี้ก็แหย่ขามานิดหน่อยเหมือนกันนะ 27 บาท แต่ก็ยังไปไหนไม่ได้ค่ะ ยังก่อ volume อยู่นะคะสำหรับ TOP True หลังจากบวกไปก็โดนเทนิดหน่อยTTB ค่อยๆลงมาทีละนิดทีละนิดแล้วค่ะทุกคน รอลุ้นนะคะ รอบนี้ยกไฮยังมาไม่ถึงโซนนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ที่เดิมค่ะ1บาท80 โซนนี้แล้วก็ worst case ของเรา1บาท50 สตางค์ลงมารับเราสักหน่อยนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์ TU ค่ะ หลังจากไม่ผ่านด่าน 10 บาทก็โดนเทมาเหมือนกัน แล้วก็ WHA ยังชะลอที่เดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนบรรยากาศดูตลาดหุ้น DR กันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เมื่อวานนี้เราก็อัปเดตกันไป วันนี้ถือว่าทรงๆนะคะ รอลุ้นหุ้นแม่คืนนี้จะเป็นเช่นไร ตลาดหุ้นอเมริกา Apple 0180 แล้วก็ 06 ค่ะ ยังโดนเทนิดหน่อยนะคะ เมื่อคืนหุ้นแม่เขาก็ยังไม่ผ่านด่าน 215 บาทขึ้นไปได้นะคะ วันนี้ DR ก็โดนนิดหน่อยค่ะ รวมถึง Amazon ด้วยนะคะ Amazon เนี่ยไม่ได้โดนเทนะ มีบวกสวนขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ทีนี้รอลุ้นคืนนี้หุ้นแม่จะไปต่อได้หรือเปล่า ASML 01 ก็บวกมาเหมือนกันค่ะ BABA 01132380 ก็พร้อมใจกันบวกเขียวนะ คืนนี้รอลุ้นหุ้นแม่เขาเหมือนกันนะคะ จะเป็นเช่นไร Cat L01 กับ 23 บวกขึ้นมาอีกแล้วค่ะทุกคน หลายคนถามว่าเสียดายไหม เราก็เสียดายแหละ แต่ว่าเราเพิ่งจะเข้ามาในตลาดแรกๆเนาะ ลิ้มลองนิดหน่อยนะคะ พอหอมปากหอมคอ ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาแล้ว ยังรอดูอยู่ว่าเขาจะย่อมาแตะโซนที่เราเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย โซนประมาณ 3 บาท 10 สตางค์โซนนี้นะคะ แล้วก็ยกไฮไปต่อได้หรือเปล่านะคะสำหรับ Cat L เนาะ ต้องไปดูหุ้นแม่ของเขาด้วย CN01 DR ที่ underlying กับตลาดหุ้นจีนก็ยังชะลอนะคะ แต่ในความชะลอของเขาก็บวกขึ้นมาแล้ว สังเกตดูตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยเขาแยกขามาถึง 17 บาท แต่ก็ยังไม่ได้ worst case มาถึงในช่วงนี้ เดือนกันยาค่ะทุกคน ปีที่แล้วเนี่ยลงมาแตะถึง 15 บาท แล้วก็พุ่งมาแบบนี้เลยนะคะ นี่พุ่งกระฉูดมาถึง 23 บาทเลยค่ะ ตอนนี้ยังแบบนี่เป็นทรงนี้อยู่เหมือน sideway อยู่นะคะ Next Station ก็ถ้าไปต่อเนี่ยสั้นๆอยู่ที่ 20 บาทค่ะ แล้วก็ best case ยังให้ที่เดิม 23 บาท โซนนี้จะยก high ไปต่ออีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าสำหรับ CN01 นะคะ แล้วก็ Google เหมือนกันค่ะ เมื่อคืนนี้หุ้นแม่ยังไม่ผ่านด่าน 180 USD ขึ้นไปได้ก็ชะลอนิดหน่อยนะคะ วันนี้ Google 80 อยู่ที่ 2 บาท 90 ค่ะ Google 01 อยู่ที่ 17 บาทนะคะ Hermes ยังโดนเทนิดหน่อยนะคะ Hermes 19 แล้วก็ Hermes 80 ชะลอนิดนึง ตลาดหุ้นฮ่องกงก็บวกเขียวสดใสนะ Honda 19 เนี่ยยังไม่ค่อยไปไหนมาไหนเลยค่ะทุกคน ยังเกาะอยู่โซนนี้นะ เราจับตาดูอยู่ ส่วนตลาดหุ้น Japan วันนี้ก็ยังชะลอนิดหน่อยนะคะ KO 80 ก็ยังอยู่ที่เดิม LVMS 01 ค่ะ ถึงแม้ว่าจะบวกขึ้นมาแต่ก็ยังแบบอยู่กรอบล่างนะ เนี่ยเกือบจะหลุดทรงนี้ลงมาอีกแล้วสำหรับ LVMS 01 จับตาดูอยู่นะคะว่าจะลงมาแตะอยู่ที่เท่าไหร่ มาดูเมตากันบ้างค่ะ เมตาเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้วิ่งแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ DR ก็บวกขึ้นมาจะแตะแนวต้านที่ 3 บาทและรอลุ้นเหมือนกันจะไปต่อได้หรือเปล่า เมตา 06 กับเมตา 80 นี้ราคาใกล้เคียงกันเลยนะคะ เท่ากันเลยค่ะทุกคน ส่วนเมตา 01 วันนี้ก็ชะลอนะคะ แล้วก็ส่วน Microsoft ค่ะ วันนี้ก็ลงแดงนิดหน่อยรวมถึง NDX 01 เราก็โดนเทไปเหมือนกัน ดีใจนะ ถ้าจะลงมารับเราโซนประมาณ 15-16 บาทนะคะ แล้วก็ Nvidia ค่ะ ยังชะลอที่เดิมนะ เนี่ยสังเกตดูตัวอื่นก็บวกเขียวนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบหวือหวามากเท่าไหร่ ทรงคล้ายๆกับตลาดหุ้นไทยเราเนาะ แล้วก็ Starbucks ค่ะ ถึงแม้ว่าจะโดนเทแต่ก็ยังอยู่โซนนี้ SIA 19 บวกเขียวขึ้นมาอีกแล้วค่ะทุกคน กำลังจะมาแตะแนวต้านที่นี่แหละค่ะ 19 บาทโซนนี้ แล้วก็ best case 20 บาท จะยกไฮไปต่ออีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าสำหรับตัวเนี้ยสังเกตดูตอนลงนี้ลงลึกมาถึงทรงนี้เลยนะ เนี่ย 15 บาท แล้วก็พุ่งมาถึงที่ 18 บาทเลยค่ะทุกคน กำไรส่วนต่างคือ 3 บาทนะ สังเกตดูระยะเวลาก็ประมาณเดือนครึ่งอะวิ่งมาถึงทรงนี้นะคะ จากกำไรส่วนต่างประมาณ 3 บาทเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนที่จะวางแผนการลงทุนการเก็งกำไรค่ะ ส่วน Singtel 80 ก็ยังแรงอยู่นะ อยู่กรอบบนอยู่ค่ะ ยังไม่หลุดร่วงลงมาเลย แต่ก่อนหน้านั้นนี่คือลงมาแตะถึงนี่เข้ามาในตลาดแรกๆ 6 บาทต้นๆ แล้วก็พุ่งมาแตะที่ 10 บาท แต่กว่าจะวิ่งมาได้ก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะคะ S&P 500 01 วันนี้ชะลอนะคะ แล้วก็ส่วน Tesla วันนี้ก็ยังชะลออยู่ ยังไม่วิ่งเท่าไหร่นะคะ ปิดท้ายด้วย Uniqlo เป็นอย่างไร โดนเทนิดหน่อยค่ะสำหรับ Uniqlo เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธก่อนตลาดหุ้นไทยเราจะปิดอีกทีวันพฤหัสนะคะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยกันต่ออีกครั้งหนึ่งรวมถึงตลาดหุ้นอเมริกากันด้วยค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ